สองสาวนี่ <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามสายๆพี่น้องจ๋า ขึ้นมาเถียงเทิงอีกแล้วจ้า
นั่งกินไปเธอขึ้นมาบ่ล่ะ
มาตามหาแม่บุญ
นี่จะขึ้นมา
บ่ได้เลี้ยงงัวบ่
เอาหญ้าให้มันกินสบายดี
มื้อนี้บ่ได้เลี้ยง ตัดหญ้าให้มันกิน แซ่บเยอะมักแตกนะหวานเยอะ เอา
เป็นอะไร
<laughs> สมัคร หวานเยอะ
หวานอยู่
เฮามันบ่แซ่บเท่าหมากขาวมันหยาบ
หยาบอะไร
มันหยาบ น้ำกินเบิดบ่ในทะตกไง
บ่
ถ้าแก่มาว่านี่ แต่แม่มาขึ้นพอเดี๋ยวลงมาเลย
ค่ะ
เด็กน้อยถือเปล่าว่า
สองนาลานอาชีพเลี้ยงงัวพี่น้องหลังจากดำนาแล้วแต่ละอัน แต่ละมื้อเนาะ พุ่นแหละจนเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวแล้ว
น้องทามน่ะไปโรงเรียนเมื่อวานนี่ก็ไป มื้อนี้ก็ไปบ่เมย
มีกระไปมันเนี่ย
ไปรวมบ่ อยู่ห้องมหนึ่งบ่เมย
สองมื้อแล้วไปสอง
อยู่ห้องปห้าเลยเด้ น้องทามน่ะ เมื่อวานนี่จักเพิ่นมานะผู้ใด แล่นเข้ามาในเงินนะ ยังบ่ทันได้เข้าดอกพี่น้องไปร่วมไปอันนั้นซื่อๆ ไปไม้ซื้อไว้ผู้แลวันที่หนึ่งผู้แลวันที่หนึ่งเดือนเก้าเขาแต่ละปี ซิมอนปอนไซเขาเข้าโรงเรียนอยู่เมยปีนี้
เขาบ่เข้า
บ่ได้เข้าบ่ เขาฮอดห้องใด
ถ้าเข้าก็สิมสอง
อืม ท่านเข้ากับมสอง ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้อง เขาบ่เข้าก็ แล้วแต่ไผแต่มันในเรื่องแนวนี้เนาะ มันบังคับกันบ่ได้เด้พี่น้อง ถูก
กินเบิดอ่ะ
เมื่อจะฮอดห้องใดเลย
มห้าคันเข้า
เบิดบ่ตอกให้มัน
เข้าอยู่ปีนี้ น้องเมยก็บ่ได้เข้าบ่ได้เรียนต่อพี่น้อง ใครอยู่ยังจบฮอดมแหละ ได้ไปประกาศม มสี่บ่
ประมาณเดือนสิบได้ไปประกาศ
มสี่บ่ จักปีละ
สิบสี่
นางเมยสิบสี่แล้วพี่น้องเป็นสาว แต่ว่าปีนี้บ่ได้เรียนต่อเนาะ ซิมอนพรไซเขาก็บ่ได้เรียนพี่น้อง
ออกจนเบิด
ออก แต่ว่ารุ่นสลอยนี่นะ เรียนหลาย เนาะ งัวก็บ่ได้เลี้ยงมื้อนี้สบายไปหนึ่งมื้อ ตัดหญ้าให้มันกิน สะบุญ ปะ ไปส่องเบิ่งโต่งปะ จะว่ามันแดดจะว่าป่าลงอยู่บ่เนี่ย ปะ จะผูกแมนไว้หรือว่างัว
บนผูกแต่แม่ตามโตนะผูกตามโต
ให้น้องเมยเบิ่งถา
เจ็ดให้ดอยเบิ่งตีเบิ่งว่า
เมยได้เบิ่งถา เอาทางหน่อยลง
ผูกแต่แม่มันผูกแต่แม่ครับ
คึมพี่น้อง กับกระทางมาเลยเด้อ ขึ้นมานั่งมาหลินเทียงเทิง บรรยากาศดีพี่น้อง เย็น ผู้อีแม่มาก็อยู่แต่กับอ่ะนะมักแตงมักตัวนะ ทะบุญ ทะบุญ
ด้วย
เนมมาดู <laughs> ไป เฮาหลักถ่ายหึเจ้า ย่าง มาหาเหล็กแลนเร็วๆ บรรยากาศดีแท้เมื่อคืนนี่ก่อน บ่แม่นเมื่อคืนดอกขอนสิแจ้งฝนตกแห้งแห้ง ปลุกบ่อ่อยมาอัน ถอดปลั๊กไฟ ปักน้ำอยู่นอกยานฝนสาด ฝนมันหมักตกขอนสิแจ้งกับยามมื้อแลงไง เออลงมาโลด แล้วสิไปไล่งัวยายรุ่นอีกแล้ว บ่ได้กินยาคักๆงัวยายรุ่นนี่ วันนี้ตามติดชีวิตแม่บุญ สบู่เฮ็ดพอ สบู่เฮ็ดพอนี่
ฮะ ยังอ่อนอยู่
จาก
ใส่
เดี๋ยวนะเห็นเยอะ
อืม
อ่อนเยอะ
ยากบริบายเบิ่ง
อ่อนอยู่ เอาได้อยู่เบิดแหละ
ตัวมันเน่าแล้วตัว
ฝนตกน้ำเสาะมาเฮ็ดง่ายจะน่าให้แห่งสิเฮ็ดง่าย เฮ็ดพะแยงเก็บพะแยงนี่เด้อ เงินเอ้ยเงิน หายเนี่ยสบุ
โอ้ย
บ่ได้กินหญ้ากินยุงดอก
มือเอาเอามืออะเรียกว่ามือ
ฮะ
บาทเดียว
เห่าไผ
เงินน่าบ่ตอนลงมาอย่างงัวเลยมือ
เออ บ่เก็บบ่พะแยง
บ้าบ่
เฮาสิลงไปส่องเบิ่งโตกพี่น้อง ไปยามเบิ่งโต
ยาไหม
มันแดดคันมันแดดแต่ก็ป่ามันลงอยู่คันมีน้ำไหล
เย็ดเย็ด
เออสมุนพะแยงงามมะลิเก็บพะแยงก่อน
โอ้ยมาเหงา มาเหงา
มาจากโบ
ถ่ายไว้มันไปมา
ป้า นี่ป้า สมุนเราอะถ่ายไว้ เอาสไปซะ
มาเหงามาเหงา
ถ่ายไว้
มาเหงา นั่นแหละ โอ้เจ็บเจ็บคอ
งัวยายรุ่นอันนี้พี่น้อง เพิ่นเปลี่ยนกันกับพัวเพิ่น เลี้ยง ยามแลงเราก็เลี้ยงแถวเที่ยง ยามมื้อเช้าเราก็ลงมาพี่ ผู้ใดไล่ลาดโค้งผู้นาเขาเจ้าผู้
เฮ็ดพอน่ะออกมาอีกแล้ว
เฮ็ดพอออกบ่ บ่ได้ไปเลาะแถวเหือหน้าเหือนะเนาะ
มีรอย
ฮะ
กับข่อยลงหน้ามึงอะลอย
แถวบ่อนอำมาลาเก็บนะบ่จักแถวบ่อนเต่าเก่านะ
ฝนตกแล้วมันอันนั้นเด้ มันแปะนะนะข้าวอ่อนป้อน
เฮ็ดพอผาย
อืมเฮ็ดพอฝา ยังอ่อนๆนะ
ใช้สบุญ
เนี่ยมันออกข้างหน้าแล้วเลาะบนคัน
เนาะให้เฮ็ดง่ายเลยสบุญ
เอามันขาวเหรอ
ไปเลาะเบิ่งปะ
เลาะลงไปในก็ผูกกับท่านพ่อ กินข้าวง่ายก็ ฝนตกแปะแล้วขาวอ่อนป้อน
ดึงเบิ่งตรงจะไปเลาะเบิ่งอันนี้ปะ เลาะเบิ่งอัน เฮ็ดพอมันเฮ็ดง่ายได้ น้ำเสาะมัน ดึงเบิ่งหน่อย น้ำมันไหลบ่แห้งเนาะ นี่แหละพี่น้องซ้ำนี่แหละ
อยากได้ไปกู้เรื่องเจ้าอะไรกู้
ไหลอยู่
ได้น้อยเดียวนะ ป่า
นี่มาดึงให้สนมันนี่
มันน่าแรง
ลงมาหมดเลยก็ได้กบตัวเดียว สมมติมาดึงเบิ่งดู มันน่ะฝนแบบว่าบ่ได้แตะแกล้งอะไรเนาะ ที่ดึงทางสนพี่
บ่มี
อืมบ่มี
กุ้งได้นะ
มีแต่กุ้งเต้นดงแดงดงแดงอยู่ใช่ใช่ ลายอยู่ เขาก้อยอยู่บ่
บ่ ได้
เออ
เพื่อแบรนด์
กระปูไปพุ่นเลย ไปแกงใส่น้ำไหม้ด้วยเนาะ
มันก็เอาเลย
บ่มันบ่ลายกุ้งก็ได้ ยามัน
ก็เอาละ
หน่อไม้ก็มาเอาหน่อไม้แต่ว่ามันเป็นเพีย เอาแล้วเนาะสบุน
ล่างเอาเลย แง้งนี่
พี่มาพี่
ได้ล่างเอา
เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยว แงหนึ่ง เฮ็ดหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ ก็สิไปเลาะหาเบิ่งเฮ็ดพอเลยพี่น้อง โอ้ย นี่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  ปาดน้ำนองบัวจะเต็มเบิดสะบุญ มาหาหักเอาน้อยหน่อไม้เนี่ย
มันแก่แล้ว
หักเลยสะบุญหักไปไว้เวลาจังสอมัน ตกเด้อแม่ แหนงมันเนาะ
มาเป็นลายมือฮักแง่
พี่สะบุญมาไว้พี่ เอามาโฮมไว้พี่ เอาแต่แหนงมันจะแกงแซ่บ เป็นเพียคือกัน พี่ มันเป็นเพียเบิดสะบุญ
จับบน
เอาโลดอ่ะ ตัวนั้นมันเป็นเพียขี้ละก็เอา อย่ามันแมงเบิดได้มันเป็นหยัง
นะ
นี่ ลำมันยาวเลยบ่เอาสะบุญ
ฮะ
ให้มันขึ้นซะ นี่มาเอาแนงเอาอันนี้มันแถวนี่ นี่นะนี่ นี่ อยู่ทั้งพุ่นแล้ว ทำไมบ่ง เออ ไปสองหน่อ หน่อไม้ไล่เบิ่งผู้ ได้หลายเติบเด้ จับขึ้นดูหาสมุดหน่อไม้ไล่ อ่ะหน่อเป็นอะไร
เออมีจะมาได้ เออ
จะมาซ้อม อยู่ภาย บอนเก่า
สวัสดีพี่น้อง
หน่อไม้บงกับหน่อไม้ไล่ แหนงมันหลายหน่อไม้บงหักเอาแหนงมันไปแกงพี่น้อง
มันแกงแต่ที่ใดเลยแหละแกงแต่พูดแล้ว
แกงแต่พุ่นแหละ จักแต่ยามใด โดนเติบแล้ว สอมเนาะ สบุระวังอ่ะนั่นเด้อ คนมันปักมือจะได้
ค่อยเฮ็ดได้หน่อย คนมาลาย
คนมันหลายนะแม่ บ่มาสอบพยานปักมือเจ้า มันสิปักมือคนนะ
ล้างมือเด้อบุญ
ไปล้างมือ แล้วจังล้างก็ได้
ล้างมือเด้อบุญ
นี่จับอยู่ปลายมันนี่ เอา สอบใส่กันจังแล้วไว้เนาะ ผู้เพิ่นน่ะไปกุมแกอย่าแก้ไปแก้อยู่เทียง มันสิบาดมือเจ้าคนน่ะมัน เจ็บได้ มันพังไว้ อย่ามันบาดมือเจ้า คนมันเลิก
หมามันเดือดเนาะ
ว่าอีเงินสิมีไปลงผลิตน้ำ
ยอมกูบ่ได้หน้าในเงินถ่วมๆอยู่
แกงหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้บงกับหน่อไม้ไร่นี่แซ่บเด้ ไม่เลาะหาเห็ดเพาะเนาะ เห็ดเพาะพ่ายออกอีกแล้ว
แกก็กินหมด
แกงพอดีแซ่บ พอดีคิดฮอด กลิ่นมันแบบผสมใจพี่เลยปานใดพี่น้อง แบบว่าเฮากินอิ่มแล้วเฮาหย่านะมันบ่ได้กินแบบว่าเออจนว่าอันนั้น กินพออยู่ได้แล้วก็หย่าแล้วมากินใหม่จังซี่แล้วบัดนี้จักอะไร
คันเฮาหักแล้วมันสิแตกแนงลาย
แหนงหลายๆเดี๋ยวมันกำลังแตก
ถ้าเฮาบ่หักแล้วบ่อยากมีแนง
บ่ต้องแก้มันสิบาดมือจ้ะ โพดว่าเอาเนาะ แดดออกเลยเด้ อาหารก็วนเวียนไปมานี่ล่ะ ตอนแรกก็บ่ได้เลี้ยงบ่สมบูรณ์งัว
อยากกิน
เอาอยากให้กิน
ผูกหาแล้ว
สบายอยู่ดอก
มีอะไรด้วยดู
กินข้าวกับหยังมื้อเช้า
กลมกบ
ป่นกบ กรอบได้เนาะทำไม จะไปเอาเสียมใช่ไหม
เทียมขังทั่วฮะ พ่อ มันเป็นแบบ ซัก
เจ้าจะใส่มาไล่ผุอันพุ่นในอัน
ซื่อๆ
มักแตงแล้วแล้วว่ามันงามโพดแล้ว
ซักข้างเอาซื่อๆหากว่าท่านได้เอาเครือมันขึ้นเครื่องลามแบบไปดิ เครื่องโม่งามงามหมักโม
จะปลูกอะไร
มันล่นลงใส่กับในหมักแต่
มันล้น
อืม คันเป็นนั่นน่ะงามเท่าใด
ไปเบิ่งก็เครื่องจริงๆกับในโพนกลาง
เกี่ยวเขาเลยเก็บต้องเสียงกิน
พุ่นแล้วเกี่ยวเขาพุ่นแล้ว
พอดี
แต่มาเกี่ยวเขายังบ่ได้เบิดซ้ำ
โอ้เต็มคู่แล้วบ่นี่
เบิ่งคืบ่ได้นั่นเนาะบ่ได้ใส่คุบ่ได้ลายเนาะ
แกนี่หันหัน
สะอ่อนแนงมันนี่ไหม
เหี่ยวมันหลายเลย
เอาไปใส่ถุงไว้เนาะ
เอาบ่เราไปใส่ถุงไว้
บ่บ่ มันเบิดแล้ว ยังบ่ลายไปเลย เดี๋ยวพอถุง มื้อหน้าคน
เป็นเพี้ยบ่เลย
ฮะ
มันเป็นเพี้ยบ่
เออมันเป็นเพี้ยสุดนั่นนะ
มันเป็นเพี้ยหักอ่อนได้
มันแมงได้
อ่อนอ่อนนะอ่อนนี่ดอกอ่อน
ถ้าว่างมันแดดนั่นแล้วมันเป็นเพี้ยมันแมงเนาะสมมุติเนาะ คนพามันเนาะ
ทำอะไร
มีคอมัน นี่เรียบร้อย เบิดแล้วพอดีได้คู่หนึ่งแก่มาดูสมมุติ พอดีได้คู่หนึ่งพอ เขาใจร้ายหนึ่ง
กินมาเบิด กินมาเบิดอ่ะ
ปะ ขึ้นบ้านไปหาเก็บผักแยงเฮากะ ผักยังกินกับผักเกษตร ลอยน้ำไปสมบูรณ์ โตน่าสิจับขาจะไว้
น้ำไม้ไล่น้ำไม้บงพี่น้องเอ้ยมันคักเลย
พี่น้องจ้าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำมีเด้อนะพอกันคลิป ว้าวผู้ ทำสิแกง